ไอติมถืออะไรอ่ะ
ไปเถอะ
ลอยกระทงเหรอจะไปลอยกระทงเหรอ
ได้
แล้วตัดเล็บหรือยังรู้ไหมว่าวันลอยกระทงอ่ะเขาต้องตัดผมตัดเล็บใส่ลงไปในกระทงด้วยนะ รู้หรือเปล่าตัดหรือยังคุณยายตัดให้หรือยังครับ
ยัง
ยังเหรอ โอเค
ตั้งใจก่อน
ใส่ตังค์ด้วยนะ โอเคแล้วตัดเล็บหรือยัง
ยัง
อ่าตั้งกระทงก่อนเดี๋ยวคุณแม่ตัดเล็บให้
ตั้งเหรอตั้งไฟทำไม
ใช่ใส่ เขาใส่แล้วลอยไง
ตัดผมหน่อยดิไม่มีเล็บ ทุกคนไม่มีเล็บอ่ะไม่มีเล็บมันจะตัดยังไงล่ะ พี่ไม่มีเล็บ
เจเจตัดเล็บแล้วเนี่ยติมติมก็ต้องตัดเล็บมาเร็ววางไว้ตรงนี้ อ่ะพ่อพ่อตัดเล็บให้ลูกซิตัด ตัดผมด้วยนะนิดนึงโดนอะไรอ่ะ โดนอะไร เจ็บเหรอ โดนโดนนี่เหรอโอ้ยกระทงของไอติมมันเป็นขนมปังใช่ไหม
ขนมปังเหรียญ
โอ้ยขนมปังแล้วเราใส่เหรียญด้วยใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็ของคุณยายกับพี่แสนดี
ไอ้ของบ้าน
แต่เล็บแต่เล็บปิดตัดเลยครับ
โอ้โหเล็บไม่มีแล้วเนี่ยดูสิเล็บกุดหมดแล้ว โอ้โห โอเค อาติมแบมือดูสิเล็บอันไหนยาวบ้างของติมอ่ะ อุ้ย
เอาไปไหน
ไหนอ่ะ
นี่
อุ้ย อะไรก็ไม่รู้
นี่ของใครนี่ของใคร
ของไอติมไง
เอาใส่ไหม
อ่าใส่ไปเลยพ่อ
อะไรอ่ะ
ของแม่ด้วย นี่แม่เล็บยาว
อันนี้จะเหมือนกัน
เอานิ้วชี้พ่อตัดให้แม่เลย
ตัดหมดเลยเหรอ
ตัดหมดเลย
ฮะ
ตัดให้สวยนะจะตัดแหว่งได้ยังไงเราก็ต้องตัดให้หมดสีใช่ตัดเป็นรูปเล็บไปเลย
ตัดงี้เหรอ ตัดหมดนี่เลยนะโค้งๆนี่เลยนะ
ใช่ใช่
จัดหมดได้ ข้าจัดหมด
โอ้โห จะตัดแค่นี้เหรอแล้วก็ไว้อย่างเงี้ยเหรอ อุ้ย เล็บร้อน
ได้เหรอไว้อย่างนั้นแหละ
ตัดอะไรอย่างนี้นะ
Oh my god.
ตัดไหมตัดให้มันหมด เอาเร็วๆดูสิ
ฮะ
ติมตัดยัง
ยัง
ไม่ตัดอีกเหรอ
ไม่
อุ้ย
เจ็บเหรอ
อุ้ยโอเค อ่ะของไอติมต่อ ไหนดูซิของไอติมโอ้โหนิ้ว
เพิ่งตัดเล็บไปเอง
นิ้ว
เนี่ยนิ้วโป้งเนี่ย
อ่ะนิ้วโป้งโอ้โหไม่ค่อยจะมีเลยของติมแม่ว่านะ
อืม
แบบนิดเดียวพอละแล้วตัดผมด้วยนะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาใส่ในกระทงด้วยนะผมอ่ะ
โอเค
โอ้โหลุ้นมากพี่สันนีตัดแล้วใช่ไหม
เอากินมันดิ มาดิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อยากกินไหม
ใส่ช็อกกี้ช็อกกี้ไปในกระทงไม่ได้นะ โอเคอ่ะ
ขอกินแล้วสิ
กินอะไรอ่ะ
เนี่ย
ช็อกกี้ช็อกกี้เหรอโอเคเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวคอยกินตัดผมก่อน
เอานี่มาตะไบเล็บมาถูเล็บให้เรานะ
ไม่จัดผมไหมอ่ะ
ตัดสิเอาตาติมต่อ ตาพ่อตัดผมยัง ผมหน้าม้าตัดไปสิ เออ เนี่ย ตัดไปเลย
ตัดกันแล้ว
อันนี้ไป เดินไปไหน
ขโมยจ็อกกี้จ็อกกี้ ไม่ได้อ่ะ
อุ้ยเนี่ยผมติมเนี่ย
นะ
ดูสิ
อ๋อ
ใส่แบบนี้ผมแม่นะ ติม อืม ใส่ด้วย อ่ะไป let's go
ไป
ไป พร้อมยังเนี่ย กินอีกแล้ว ไป
แกะเลย
โอ้โหติม ไปโกโก
ตา
้
ตาดูดิ
ใช่ใช่ อุ้ย โอ้โห
มีอะไรด้วย
อุ้ยเขามีคนลอยกระทงแล้วนะนั่นน่ะ โอ้โห
กลายเป็นเงินก่อนดูดิ
ถ่ายรูปหน่อย
เอา
มาติม
อุ้ยติม
คุณยายทำไม
ระวังนะ
มาแสนดีคุณยายทำไม
ไปเขาเขาจะ
อันนี้หรือคุณยายทำไม
โอ้โหโอ้โห ลอยกับลูก
นี่ตรงนี้ตัด
โอ้โห
โอเคแล้ว
โอ้โห คุณยาย อ่าติมเดี๋ยวติมไปรอกับพ่อเลย โอ้เขามีให้ไว้ให้ด้วย เพราะว่าน้ำมันแบบว่าลึก
อ่ะอธิษฐานก็เต็ม
อ่าติมไป
ถือดีนะลูกนะถือดีๆนะ
เดี๋ยวดีๆนะอ่าไปที่คุณ
ถือก่อนถือก่อน
ถือดีถูกถูกไว้
มาทางนี้ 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 อ่า
เดี๋ยวนี่เตรียมมาตรงนี้
อ่า อธิษฐาน อธิษฐานบอกว่าให้หมดทุกข์หมดโศกครับ
อธิษฐานก่อน ขอให้ฉลาดฉลาดนะเดี๋ยวเก่งอ่ะ
โอเค ไป โอ้โห ไปแล้ว ติมไปแล้ว โอ้อย่าคว่ำนะ โอ้ อ่า เอาตาใครต่อ
น้องไอติมดีใจใหญ่เลย
โอเค โอ้โห เจ๊เจ๊ไม่ลอยอีกเหรอ อ๋อ โอเค ลอยยัง ยังเหรอ โอ้โห จุดสิเร็วๆ จะได้ไปแล้วเจ๊เจ๊จะลอยแล้วนะ สี่ติม โอ้โหทำ
เต็ม เฮ้ย กินชาขนมกินขนมอีกแล้ว
พี่แสนดีวุ่นวายมากเลย โดนคุณยายตีแน่ๆ
โอเค วันนี้เป็นปีที่สามของไอติมแล้วใช่ไหมที่เรามาลอยกระทงใช่ไหมโอเค ดูบรรยากาศด้วยมีหนังกลางแปลงด้วยนะพี่ๆ ไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้จะเคยเห็นหรือเปล่าใช่ไหม โอเค ฝากพี่ๆซิฝากกดไลค์กดแชร์
จะเสียนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย